คุณเบื่อแล้วหรือยังที่เล่นแต่ไอดีเดิมๆไม่มีของ rare และของที่คุณอยากจะได้ หากคุณจะอัปเกรดไอดีตัวไก่ของคุณให้เป็นไอดีตัวเทพเพื่อที่จะเอาไปอวดเพื่อนๆหรือแอคสาวเพื่อความหล่อเท่เล่นกับพี่ไหมจ๊ะ
โอ้ยทรงผัวเลยค่ะ
หากคุณกำลังมองหา ไอ ดี เกม Free Fire เราขอนำเสนอเพจ Wasabi FF Shop เพจ Wasabi FF Shop ขาย ไอ ดี เกม Free Fire ในราคาที่โคตรจะถูก รับซื้อ ไอ ดี เกม Free Fire ในราคาที่คุณพอใจ และรับกลาง ไอ ดี เกม Free Fire ที่ปลอดภัยหายห่วงสำหรับการขาย ไอ ดี มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึงหลักพัน มีตั้งแต่ก้ามดำก้ามฟ้าจนถึงก้ามทอง และยังมีหัวขาวหัวบวันหัวขาวยันหมวก F การันตีความปลอดภัยว่าคุณจะไม่โดนโกงหรือโดนเกรียนด้วยเครดิตและยอดขายของทางเพจและจากช่อง YouTube Boss Wasabi และหลังจากการซื้อ ไอ ดี ทางเราจะดูแลและสอนเป็นรหัสอย่างละเอียดและถูกวิธี หรือหากเจอปัญหาทางเราพร้อมให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือหากเจอล็อกซ้อนทางเราแก้ให้ฟรีด้วยนะเออ เพจดีๆแบบนี้จะไม่ใช้บริการได้ยังไงไงไงรีบไปจัดกันเลยที่เพจ Wasabi FF Shop
หมดไปประมาณกี่บาทเนี่ยที่เติมไปอะพอจำได้บ้างไหม
หลายแสนแล้วผมก็จำไม่ได้เลยอะไม่น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าแสนนะผมเผลอๆเกือบเกือบล้านอ่ะ
เป็นแสนเออ โอ้ เป็นล้านเลยเหรอ เอารับทุกคนก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับรหัสปักธงของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะมาเข้าเป็นครั้งแรกเลยนะทุกคน <laughs> ก็มาดูพร้อมๆกันเลยว่าในตัวปักธงที่ผมซื้อมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะทุกคนราคาแสนบวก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 โอ้โหแต่ว่าขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นแสนเท่าไหร่เดี๋ยวค่อย บอกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเคก็เดี๋ยวให้ดูของก่อนนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยว่าจะมีของอะไรบ้างอันนี้ผมบอกเลยว่าผมก็ยังไม่ได้เข้านะทุกคนเข้าดูพร้อมทุกๆคนเลยนะครับผมโอเคก็ไปเริ่ม <laughs> ไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะเหมือนได้รหัสใหม่อะทุกคนเหมือนได้ของเล่นใหม่อะไรประมาณนี้เย้ ทุกคนดูว่าตึงไม่ตึงดูจากที่หน้าเข้าล็อบบี้แล้วนะทุกคนทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่ามันตึงหรือไม่ตึงครับทุกคนโอเคก็จะบอกว่าตัวนี้มีค่อนข้างครบเลยสำหรับของในตัวทุกคนแบบ <laughs> ไม่อยากจะขิงไอ้เหี้ย เอาว่ะกูมีปักธงแล้วอ่ะทุกคนเป็นไง แล้วบอกเลยว่าอันนี้เซิร์ฟไทยนะทุกคนใครบอกว่าเป็นเซิร์ฟอินโดอินโดเดี๋ยวกูเข้าโซนฟรีสไตล์ให้ดูอีช่านี่ ก็เดี๋ยวเข้าโซนฟรีสไตล์ขอไป act สักครู่หนึ่งก่อนละกันนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราไป act ในโซนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราออกมารีวิวของในตัวกันว่าในตัวเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคก็ไป เราไม่พูดเยอะเจ็บดอโอ้เฮียมีหมวก F มีหน้ากากไฟนะครับทุกคนของแร่ๆเนี่ยครบเลย เรามาดูกันนะครับเยสเยสมามาแล้วหนึ่งว่ะ แชทแชท <laughs> นี่นี่แอคสกาไปก่อนเลยมาดูดิว่าเขาจะสนใจอะไรเรามากแค่ไหนนะทุกคน <laughs> เขาวิ่งหนีแล้ว เฮียความแบบการที่เรามีของแล้วเราเอาไปขิงคนอื่นนะทุกคนมันแบบมันดูแบบ มันดูแบบเรารวยอะอะไรประมาณเนี้ย ผมอยากหาห้องที่แบบเจอคนมีปักธงเหมือนกันนะอะไรประมาณเนี้ยเยสเยสเขาเต้นใส่เราอะทุกคนโอเคก็กูไปเต้นใส่เขาก่อนนี้เนาะ อ่ะยังไงก่อนอ่ะ มา ยังไงต่อ เย้ <laughs> มีครบทุกปืนกูบอกแค่นี้แหละ มีครบทุกปืนกูบอกแค่นี้แหละมีครบทุกปืนอ่ะ <laughs> กูบอกแค่นี้แหละเป็นไงทุกคน ของนี้ค่อนข้างครบเนี่ย ปักธงไปดิ <laughs> เอาดิเอาดิปักธงไปดิ ปักธงไปดิปักธงไปดิ ปักธงไปดิครับ <laughs> เยสเยสปากกากูมีนี่ ปืนมีครบครับไม่ต้องห่วง เช็ดลู่ผมว่าผมไปไอ้นี้ก่อนผมไปหาไปหาห้องอื่นก่อน ห้องนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีเอ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหากูขอรีวิวของก่อนอย่าเพิ่งกูซื้อมากูยังไม่ได้รีวิวเลยกูขอก่อนไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะทุกคนนี้อ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูของพร้อมๆกันเลยนะครับผมโอเคไปเราเข้าไปที่การแต่งตัวกันเลยเชี่ยพูดเลยว่าของโคตรเยอะมีหมวก F เนี่ยผมโคตรชอบเลยทุกคนนี่หัวขาวหัวแล็กหน้าล็อกมีนะทุกคนแต่ผมนี่ถ้าจะแต่งตัวผมทำอย่างนี้แน่นอน ดูนะนี่โอ้โหไอ้เหี้ยตึงโพดนี่ลูกตาใส่ตาไฟเข้าไปโอ้โหเช็ดลูกแม่งตึงสุดพูดเลยตึงสุดแล้วจริงใจอย่างเงี้ยคือโคตรตึงบอกให้ไหนดูตั้งแต่หัวเลยหัวอ่ะมีหัวแล็กหน้าล็อกอ่ะหัวค้างคาวมีหัวบาวันก็มีอ่ะครบบอกแล้วว่าครบของนี่แบบของหลักๆอ่ะเอาง่ายๆของหลักๆนี่ครบเลยอ่ะแบบใส่แค่เมื่อกี้เอาจริงก็ตึงแล้วนะทุกคนเนี่ยใส่หมวก F นะทุกคนแล้วก็หัวไอ้หน้ากากแล็กนาล็อกเนี่ยคือตึงแล้วหรือไม่ก็ใส่หมวก F แล้วก็หน้ากากไฟอ่ะเขาชอบใส่หน้ากากไฟอะไรประมาณนี้กันอืมแต่สำหรับผมนะผมชอบหัวค้างคาวอ่ะ ใส่หัวค้างคาวกับหน้ากากไฟโอ้โหไอ้เหี้ยตึงเปี้ยนักแข่งชัดๆตึงนะทุกคนบอกเลยรหัสนี้ถือว่าผมได้มาในราคาที่ค่อนข้างที่จะโอเคโอเคสำหรับผมนะทุกคนโอเคนี่ใส่ชุดอะไรประมาณนี้ถึงว่าชุดมันจะอ่า ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าชุดหลักๆเนี่ยมีใส่ครบแน่นอนแนวนักแข่งอะไรประมาณนี้โอเคก็มีปักธงก็ถือว่าคุ้มแล้วผมว่าสำหรับผมนะจริงๆรหัสปักธงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วเนาะโอเคแล้วผมได้มาในราคานี้ถือว่าจัดว่าแจ่มเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหพูดเลยของเนี่ยครบอ่ะของจะมีประมาณนี้ผมไล่ให้ดูตั้งแต่แรกใหม่แล้วกันนะทุกคนอ่ะไล่ช้าๆหัวขาวมีอ่ะกล้ามทองมีอ่ะเดี๋ยวลองใส่กล้ามทองบ้างดิ โอเคกล้ามทองมีหัวค้างคาวมีอ่ะเดี๋ยวไล่ไล่เลยนะ อ่ะ กล้ามทองมีอ่ะไอหัวแดงนี่มีหัวบาวันมีอ่ะดูกันพร้อมๆกันเลย เชี่ย จัดว่าโอเคอยู่เลยอ่ะบอกเลยว่าโอเคเลยอ่ะ ที่ผมได้มานะทุกคนโอเคก็ตัวนี้อาจจะเปิดให้เช่าในเพจผมนะทุกคนอาจจะนะทุกคนเดี๋ยวผมขอดูกฎอีกทีหนึ่งว่าควรจะทำยังไงบ้างสำหรับการเช่านะทุกคนเพราะว่าผมไม่เคยปล่อยเช่ารหัสเลยก็อาจจะปล่อยเช่านะทุกคนโอเคหมวก F ซีซั่นหนึ่งก็มีอ่ะซีซั่นหนึ่งผมก็มีนะทุกคนบอกไว้ก่อนแชท <laughs> ไอ้เหี้ยตึงว่ะเหมือนกูขิงอ่ะไอ้เหี้ยหนึ่งเดี๋ยวขอใส่หมวก F เหมือนเดิมแม่งไม่เฟี้ยวเลยอ่ะซีซั่นหนึ่งโอเคประมาณนี้ของมีประมาณนี้เลยซีซั่นหนึ่งมีด้วยโอ้โห จัดว่าแจ่มของเก่าๆนี่แทบจะครบเลยโอ้โหดูดิ แม่งเฟี้ยวจัดพูดเลยรหัสนี้มีปักธงด้วยโอ้โห แล้วของนี่แบบ เชลู โอเค ประมาณนี้อ่ะดูชุดอ่ะชุดซีซั่นหนึ่งมีนะทุกคนเออใส่หมวก F กับคู่กับซีซั่นหนึ่งนี่ก็เฟี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาแต่งตัวกันอีกทีหนึ่งครับทุกคนทุกคนอยากให้ผมแต่งตัวแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนนี่เสื้อแรงแดงโอ้โหหายากสุดๆเสื้อตัวนี้บอกเลย ตัวใหญ่มันจะมีเป็นแรงโกเนาะแรงโกหรือแรงอะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นเสื้อแบบเนี้ยอ่ะ แต่นี่เป็นแรงแดงแท้ๆเลยโอเคก็ประมาณนี้เชี่ยจัดว่าของนี่ครอบคลุมเลยทีเดียว อือฮึ ไฮไลท์แบบสายนักคงนักแข่งเนี่ยแบบเนี้ยมันพอแล้วล่ะแบบทุกคนพูดเลยรหัสเนี้ยน่าจะจบสำหรับผมแล้วแล้วปืนเจ็ดนี่แทบจะครบหมดเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของปืนเจ็ดว่ามีอะไรบ้างครับทุกคนบอกเลยรหัสเนี้ยเป็นอะไรที่แบบผมหาผมหาค่อนข้างนานนะอะยากุซ่ามีอาปีกนกน้ำเงินมีนะทุกคนแต่ชอบใส่ปีกนกแดงมากกว่าอะรองเท้าก็จะประมาณนี้ ดูของเรื่อยๆนะครับทุกคนผมเปิดให้ดูก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูของในส่วนของตัวผู้หญิงด้วยอืมเดี๋ยวเราไปดูกันรอก่อน โอเคก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัวผู้ชายอ่ะประมาณนี้อ่ะดูของให้หมดเลยอ่ะท่าทางอ่ะ ท่าทางก็จะมีประมาณนี้ อันนี้คือรีวิวแบบสดๆเลยนะอันนี้คือไม่เคยเห็นของเหมือนกันนะจริงๆอ่ะท่าวิดพื้นมี โหแต่เสียดายน่าจะมีท่าไก่วะมีป่าวะไม่น่ามีนะทุกคนเท่าที่ผมดูอ่ะอันนี้แอนิเมชันมีมีมีอยู่สามอันนะอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะโอเคแอนิเมชันมีสามอันอ่ะกระเป๋ากระต่ายดำมีนะทุกคน โอ้โห กระเป๋ากระต่ายดำนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ rare สุดแล้วสำหรับกระเป๋ากระต่ายนะทุกคนอ่ะก็พูดนี่แหละว่ากระเป๋า rare มันวันนี้ก็เพิ่งตื่นนะทุกคนแล้วมาเจอหมวก F แล้วแบบปักธงโอ้โหตูตาสว่างเลยก็รีบตื่นมารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะทุกคนโอเคได้รหัสมาสดๆร้อนๆเลยโอเคก็ปิดไปได้ดีๆโอเคก็ไม่มีการโกงไม่มีอะไรกันก็นัดเจอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรหัสนี้ที่ปิดมาสวยงามพูดเลย พอใจสำหรับผมมากบอกเลย สำหรับราคาที่เสียไปด้วยนะทุกคน หลักแสนนะครับ เชลลู ประมาณนี้ของประมาณนี้โอ้โห บัตรเปลี่ยนชื่อเจ็ดสิบสามใบ สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนโอเคก็แต่งตัวประมาณนี้ถือว่าตึงพอสมควรเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาวุธปืนก่อน อยากดูปืนโอ้โหปืนนี่ขาดแค่ เอ เค กระบอกเดียวทุกคน ปืนขาดแค่ เอ เค กระบอกเดียวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละครหญิงกันบ้างนะครับผมตัวละครหญิงนี่ก็ตึงเหมือนกันเออธรรมดาที่ไหนอะ เช็ดลู่โอ้โห แต่ตัวละครหญิงนี่ผมบอกเลยว่าผมแต่งตัวไม่เป็นว่ะอาจจะแต่งอะใส่หัวจิ้งจอกไป หัวจิ้งจอกก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นไง บอกเลยว่าของผู้หญิงนี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะทุกคนของก็มีใช้ได้เลยนะทุกคน ก็ทุกคนช่วยๆผมดูด้วยนะว่าในส่วนของตัวผู้หญิงเนี่ยมันพอโอเคไหมเพราะผมไม่ไม่ถนัดตัวผู้หญิงจริงก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยว่ามันพอใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ตัวละครหญิงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคก็มีเสื้อเลเวลเจ็ดสิบอะไรอย่างงี้ด้วย level up อะไรประมาณนี้เสื้อผู้ชายก็มีแต่ว่าลืมให้ดูนะครับเมื่อกี้โอเคก็เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนตัวผู้หญิงก็ดูกันไปเองนะทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่แต่งเอาง่ายผมเป็นคนไม่ค่อยแต่งตัวผู้หญิงนะครับทุกคนส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่ตัวผู้ชายนะครับตัวผู้หญิงผมก็ไม่รู้ว่าอะไรแลไม่แลอันนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะทุกคนก็ทุกคนดูกันเอาเองนะครับทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้อ่ะตัวผู้หญิงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอะไรกันอีกอะมันก็ไม่น่ามีอะไรรีวิวแล้วมั้งสำหรับร้านนี้ก็เดี๋ยวไปแต่งตัวกันเลยแล้วกันแต่งตัวผมก็ชอบใช้ตัวละครบูฟรานะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราลองไปใส่หมวก F แล้วก็ซีซั่นหนึ่งกันไหมเดี๋ยวเราจะไป act กันอีกรอบหนึ่งแต่เอาจริงผมชอบใส่หัวค้างคาวอ่ะเฮ้ยแต่หมวก F น่าจะเฟี้ยวกว่าว่ะ เอาเอาหมวก F แล้วกันเนาะหมวก F แล้วก็หน้ากากไฟเหรอเอาหมวก F กับแล็กนาล็อกดีกว่านี่ของ rare ทั้งสองอย่างมารวมกันนะครับทุกคนเท่ากับโค้ดพ่อโค้ดแม่ rare นี่ซีซั่นหนึ่งโอ้โห ไอ้เหี้ยมัน rare เกินไปปะบางทีอ่ะไอ้ใจสั่นวะ <coughs> โอเคก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอย support ผมแล้วก็เพจผมมาโดยตลอดนะทุกคนโอเคก็ได้เวลาไป act ของเราแล้วนะทุกคน สกามาแล้วหนึ่งดอก วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่สนใจกูเลยอะซื้อมาเพื่ออะไรอ่ะโหลมันดูกูก่อน โอ้โหแม่งจีบหญิงอย่างเดียวเลยไอ้ห่าวันนี้วันนี้อ่าอ่าอ่ามันมันกดแล้วมันกดแล้ว เดี๋ยวปักให้มันเห็นหน่อยเหี้ย <laughs> ธงกูหายวับไปกับตา เออมันยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นอ้าว ไอ้เหี้ยดูธงกูดิธงปิวไอ้สัตว์ เอาไม่เห็นแบบแบบเย็ดเย็ดเย็ดสาวโอ้เรือแม่งมาผ่านอะไรตอนนี้วะแอคสาวหน่อยแอคสาวหน่อย เหี้ยเขาขำกูเลยอ่ะ เหี้ยโอ้เขาไม่สนใจธงกูเลยอะไรอ่ะกูแอคอยู่ตรงเนี้ยโอ้สนใจกูหน่อยกูจีบหญิงจะติดมันเนี่ยอ้าวเย็ดเย็ดเหมือนเขาจะเห็นแวบๆนะทุกคนเห็นผ่านๆอย่างห่วงๆอะไรประมาณเนี้ย แอคหน่อยแอคหน่อย ปืนเจ็ดปืนเจ็ดครบนะครับเกือบครบอะไอ้เหี้ยแต่อย่าขอ เอ เค กูมาแค่นั้นแหละ เย็ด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 แอคให้ดูหน่อยแอคให้ดูหน่อยมาได้ได้ครับแม่สาวน้อย ได้ครับได้ครับได้ครับได้เลยเอ เอ็ก เอ็ม แปด ก็มีไม่ต้องห่วง โหน่าจะเอาหมวก F มาน่าจะแอคก็ดีกว่านี้ <coughs> แอคให้ดูหน่อยพ่อหนุ่ม เอาอะเอาเลยปะเอาเลยปะบึมบัมซัมเบ้ บึมบัมซัมเบ้ <laughs> แปลกเป็นพุ่มไม้หลบกูเลยอ่ะไอ้เหี้ยผมอยากเจอแบบตึงๆอ่ะทุกคนคือแบบ ห้องตึงๆอ่ะที่เขามีแบบปืนมาแอคกับผมได้อ่ะ อันนั้นมันจะเป็นอะไรที่ดีมากอ่ะมันจะเจอแบบช็อตไฮไลท์เลยอ่ะลง TikTok อะไรเงี้ยวัยรุ่น TikTok อ่ะ get feel ปะ เออนี่มีธงละอ่ะแอคแอคไปไอ้เหี้ยน่าจะปักได้สองอันนะเดี๋ยวทุกคนดูนะ ไอ้เหี้ยกูหาช็อตเนี้ยปักแล้ววิ่งธงหายตัดปักแล้ววิ่งธงหาย ก็ปักธงเนี่ยถ้ากลับมาบ่อยๆผมพูดเลยมันอาจจะไม่ใช่ของ rare อะไรมากมายขนาดนั้นแล้วนะทุกคนเอ้ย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 ตึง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 เหรอตึงเหรอ ตึงเหรอเจ็ดก็แอคหน่อยก็แอคหน่อย มีปืนนะป่ะมีปืนนะป่ะมีปืนนะป่ะ ไม่พูดเยอะมีปืนนะเปล่าถามแค่นี้แหละมีปืนหรือเปล่า มีปืนหรือเปล่า นายมีปืนหรือเปล่า <laughs> โอเคโอเค ไม่เอาด้วยหรอก <laughs> ไอ้เหี้ยเขาไม่เอากับเราอ่ะทุกคนคือมันไม่มีเลยอ่ะไอ้เหี้ยแต่เขาเขาไอ้นี่อยู่นะ เขามีกล้ามทองอ่ะโอ้โหน่าจะเจอตึงกว่านี้ว่ะ ยังไงยังไงเอาธงเลยไหมเอาธงแล้วกูรีบไปห้องอื่นดีกว่า <laughs> เห็นแล้ว เคยเห็นหรือว่ามันไม่ต้องใจกับธงกูเลยเหรอเฮ้ยธงกูซื้อมาแพงนะเฮ้ยมึงมันแอคกับกูหน่อย โอ้โหเงียบกริบตอนนี้ปักธงมันไม่ใช่ของแรแล้วหรอครับทุกคนปักธงมันไม่ใช่ของที่คนต้องการแล้วหรอครับทุกคนมันไม่ใช่ของที่คนทุกคนตื่นเต้นแล้วหรอไอ้เหี้ยกูตื่นเต้นอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยปักธงเนี่ย คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะแม่งปักธงแล้วไม่ขำไม่มาถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โหเมื่อก่อนสมัยกูเจอปักธงนะเหี้ยวิ่งเข้าใส่จะถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเหี้ยแม่งอะไรเนี่ยกูเป็นเด็กเห่อธงคนเดียวแล้วเหรอเฟี้ยวอ่ะมันมันเฟี้ยวโอ้กูขายแล้วอันนี้กูขายมันไม่ใช่ความสูงกูอีกต่อไปละหยอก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  ไอ้เหี้ยทุกคนปักธงอ่ะปักธงเลยนะเว้ยลืมรีวิวปืนเออมารีวิวปืนก่อน <laughs> โอเคในส่วนของปืนนะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนอ่ะปืนอ่ะปืนหลักพูดเลยว่าครบมีปักธงก็ปืนหลักก็ต้องครบแหละมันจะไม่ครบไม่ได้หรอกจริงขาดแค่ เอ เค อัพเวลแค่นั้นอ่ะสกาไททันมีไททันเทาครับทุกคนปืนประมาณนี้อ่ะให้ดูผ่านๆปืนมันไม่น่ามีอะไรเยอะครับทุกคนปืนอัพแบบมีปืนอัพมันก็พอใจแล้วแหละอืมถามว่าของมันครบครบแบบครบเซิร์ฟแบบยิ่งใหญ่อลังการอะไรขนาดนั้นมันก็ไม่นะทุกคนโอเคแต่ว่า คนเนี่ยเจ้าของอะเติมไปหลายบาทอยู่นะทุกคนบอกไว้ก่อน รหัสเนี่ยเติมไปหลายบาทเป็นหลายแสนเลยอะแต่ผมได้มาก็หลักแสนเหมือนกันไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หลักร้อยหลักพันแน่นอนไม่ใช่หลักหมื่นด้วยอืมประมาณนั้นแหละก็ดูเอาแล้วกันนะทุกคนประมาณนี้ถามว่าขายมันก็ต้องเป็นแสนผมคงไม่ขายให้ขาดทุนอะไรประมาณนี้ครับทุกคนใครมากดเหลือแปดเก้าหมื่นนี้ไม่ไม่ไม่ no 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 โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมปืน ปืนค่อนข้างที่จะครบเลยอะไรประมาณนี้อ่ะปืนใหม่ก็มีอ่ะของประมาณนี้เคียวมีอ่ะคาตานะมีหกเล่มอ่ะประมาณนี้คาตานะผมไม่ค่อยอินกับอันรหัสนี้เท่าไหร่วะหมัดมีสองหมัดไม่มีหมัดไซอ่ะไม่ค่อยอินด้วยจริง ปืนนี่บอกเลยรหัสนี้ปืนผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ยกเว้นปืนเจ็ดนะทุกคนปืนเจ็ดแม่งมีครับทุกคนแต่ว่าปืนแบบปืนทั่วไปอ่ะอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีแต่ว่ามีปืนเจ็ดส่วนใหญ่เขาเล่นปืนเจ็ดกันแล้วนะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้โอเคทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนบอกเลยว่าปักธงเนี่ยมีแล้วไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นหรือแต่อย่างใดนะทุกคนแต่ว่ามันคือสิ่งของที่ทำให้เรามีความสุขอย่างหนึ่งกับการเล่นเกมนะทุกคนมันทำให้เรามีความสุขกับการเล่นเกมมากขึ้นอ่ะพูดได้ง่ายอย่างนี้ดีกว่าแต่จริงๆอ่ะมันไม่มีก็ได้ครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะซื้อปักธงครับทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยมีตังค์แต่อยากได้ปักธงเนี้ยผมว่าเล่น ไอ ดี ที่มันไม่มีจะดีกว่านะทุกคนแบบอยู่อย่างพอเพียงไปก่อนแต่ว่าเกมพวกนี้คือมัน ไม่มีปักธง <laughs> เอาจริงมันเล่นได้เหมือนกันหมดอะต่อให้ไม่มีของอะไรเลยมันก็เล่นได้แต่เกมนี้ค่อนข้างที่จะต้องเปย์นิดนึงนะทุกคน skin ปง skin ปืนอะไรเพิ่ม stat ไงอะไรมันนี้จะถามว่ามี skin ปืนแบบ แค่นิดๆหน่อยๆมันก็พอเล่นได้แล้วไม่จำเป็นต้องซื้อปักธงแบบเวอร์วังอะไรขนาดนี้ทุกคนอันนี้ผมแค่ซื้อมาเพื่อที่อยากจะสานฝันของผมเมื่อก่อนที่อยากจะมีปักธงนะทุกคนโอเคก็ซื้อมาแล้วจนได้นะครับผมโอเคก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บ